Hello?
Peekaboo.
โอ้ยเอ็นดูไม่ไหว เด็กสองตัวเนี่ย ขั้นเขียวขั้นเขียวขั้นเขียว มันมาฟัดหน่อยเร็วมากอดหน่อยเร็วหอมหน่อยเร็ว ปากชี้พูหนังหืปากชี้พูดื้อที่สุดเลย มาจุบหน่อยชี้ เบียดกันอยู่ได้โอ้ยแม่นางกับมานางเบียดกันก็เอียนเดียวกันนี่แหละ หืม โอ้ย พ่อใหญ่แจ็คโกนพ่อใหญ่แจ็คโกนตรวจตรวจนี่ ไอ้หมาแจ็คมันโกน บึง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  อือหือ อีกสองตัวอ้าวกัดมาเมีย เฮ้ยแม่ขอโทษเนี่ยปลุกหนูเหรอลูก ดมอะไรเลียปากแล้วอยากกินซุปเหรออยากกินซุปแม่เหรอ อยากกินซุปแม่เหรอบังจ้าจ้าจ้า หอมหน่อยเยอะป่ะหอมหน่อยย้ายเป้ายาหอมหน่อยยาเป้า อืม ยังไม่ตื่นอีกอ๋อยังไม่ตื่นอีกเลย อยากให้เกาคางใช่ไหมไม่ตื่นเดี๋ยวแม่จะกวนให้ อืมจะเกาคางให้ทุกวัน อืม อืมโอเค เหมียวน้อยเหมียวน้อย เหมียวน้อยจอมซน เหมียวน้อยจอมซน อะไรจะหลับขนาดนั้นลูก ไปได้ๆมามีอุ้มปะอืม อืมบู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 เอาบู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  อ้าว ยังมีชีวิตอยู่ไหมเนี่ย อืมไม่จบพงมันดีกว่ามั้ง อะตกพงตกพงอะตกพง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  แม่ขอเก้าอี้คืนได้ไหมหืม ขอเก้าอี้คืนได้เปล่า ลุกเลย ลุกเลยไปนอนที่นอนหนูเร็วๆแม่อุ้มไหม ขอดูหน่อยให้ขอดูปากชี้พูพูหน่อยขอดูปากชี้พูโอ้ย อืม ต้องล้างหูแล้วน่ะแลดูสกปรกแล้วน่ะ ต้องอาบน้ำแล้ว วันนี้อาบน้ำไหมคะ โอ้ เด็กสองตัวเนี่ย ตื่นอาบน้ำเลย แม่จะอาบน้ำให้แล้ว ให้ปากชี้พูเนี่ยปากชี้พูนให้ปากชี้พูพูเนี่ยว่ายให้ปากชี้พูให้แม่ดูให้ดูพันตีดูพันตีปากตีพูพู ปากชี้พูพูเอาปากชี้พูพู หืมหืม หืมมากวนแมวน้อยก่อนกวนแมวน้อยก่อน จะต้องตัดเล็บให้วันนี้พาอาบน้ำแล้วต้องตัดเล็บให้ เล็บยาวขวนแม่นี่รอยแผลเป็นเต็มนัวเต็มตัวแม่เต็มแขนเต็มขาเลย ต้องแกล้งหลับเลยไปอาบน้ำเลยนะ อาบน้ำเลย อาบน้ำเลยคิวเบิร์ต คิวเบิร์ตคิวเบิร์ตอาบน้ำเลยคิวเบิร์ตอาบน้ำเลย ชาลี ชาลี แม่ก็กวนหนูจังเลย เอ้า ใครนั่งที่แม่ล่ะหืเอ้าใครนั่งที่แม่บะ ใครนอนที่แม่เนี่ย ลุกเลย ลุกเลย จอด